ทำยากกว่าอันนั้นใช่ไหม
ทำยากแล้วก็ทำนานใช้แรงเยอะ
อ๋อ
มันต้องคนให้เข้ากัน แล้วก็ต้องรอเซตตัว
แต่ส่วนผสมเหมือนกันใช่ไหมน้ำยาล้างจานอ๋อแต่มันดีดีตรงที่ว่ามะกรูดมันมีเยอะใช่ไหมตอนนี้นี่
ไม่เหมือนไม่เหมือน ไม่เหมือน แต่เยอะกว่า มะกรูดไม่เยอะเด้มะกรูดน่ะซื้อมาเด้น่ะเพราะว่ามันหมดช่วงนี้มัน
เอาเหรอ เออนั่นแหละ อยู่ที่กุดชุมเยอะมาก
ติ
ที่ลูกสาวอยู่
อ๋อ ของข่อยมันเบิด
เยอะ อืมอืม
ได้ซื้อมาตัวนั้น อ๋อ
แล้วทำยังไงถึงมาได้ธุรกิจตัวนี้คิดอยู่แล้วใช่ไหม
บ่ข่อยมักเฮ็ดแนวจั่งซี้ข่อยชอบเฮ็ดพวกแนวรีไซเคิล
เออ
พวกโครงการโรงเรียนปลอดขยะนั่นล่ะ
เออ ก็เลยคิดว่าเออถ้าหากเราเกษียณเราลองทำดูซิอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
เออแล้วก็
เราก็พอทำได้อยู่มันบ่ได้เฮ็ดยาก
แล้วก็การตลาดก็เก่งด้วยนะนี่
ลดแลกแจกแถม
เออ
<laughs> เออเว้าแล้วก็ร้านนมสิเอาสินค้าตัวอย่างไปให้เขาอยู่ มันกำลังสิเปิดใหม่
เออ เออเออ
เมื่อวานเว้าไปแล้วแบบ
เออ
ไอ้บรรจุภัณฑ์เบิดของข้อย
เออ
เจ้าสั่งน้ำยาล้างจานสองจานสองอันแม่นบ่
เออ
แกลลอนบ่พอแกลลอนมันขาดตลาดมันจะได้วันเสาร์หน้าข้อยก็เลยสิให้เจ้านี่เอาน้ำยาถูพื้นไปอันนึงแล้วก็อันนี้อีกอันนึงเพราะว่าเจ้าใช้ไม่หมดแน่ๆมันเยอะ
เออ เออโอเคได้หมด <laughs>
<laughs> แกลลอนนึงอ่ะ
โอเค โอเคบริหารจัดการมาได้เลย
อืม
<laughs> โอ้ขนาดว่า
ตำรวจมาหยัง
บรรจุภัณฑ์นี่อันนี้มีตำรวจอยู่ตามท้องถนนนะคะถ้าเป็นแบบ คือตอนนั้นลูกสาวบ๊อบบี้มานี่เขามาเห็นแบบนี้เขาก็เป็นแบบเออมันเหมือนเขา
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าที่ประเทศของเขามันไม่ค่อยมีแบบนี้
อืม อืม
แม้แต่ด่านก็ไม่มี
อืมเพราะว่าเขามีกฎระเบียบเคร่งครัดด้วยแต่ละคน
ใช่เขามีกฎระเบียบเคร่งครัดแล้วเขาก็
คนก็มีวินัย
มีวินัยแล้ว คือเราไม่เห็นตำรวจแบบนี้ตอนนั้นเราก็ว่าเอ๊ะทำไมแคทติน่าถึงมาสนใจตำรวจที่อยู่ตามท้องถนนเออพอเราไปอยู่แล้วเราก็รู้เลยว่ามันคนละวิถีกันเลย
อืม
อันนี้เราจะมาดูผลิตภัณฑ์ การทำน้ำยาล้างจานพอสังเขปนะคะเพราะว่า ถ้าพูดถึงก็ต้องหวงสูตรเนาะ
แมน <laughs>
<laughs> เอาเรามาดูพอสังเขปเป็นพอ
ตกใส่สลัดเดี๋ยวได้แป๊บหนึ่งฝากเงินแล้วไป
ไม่ต้องมีแหล่งผลิตที่ยิ่งใหญ่เราก็ทำได้นะคะธุรกิจแบบนี้
เดี๋ยวจะเฝ้า อาจารย์ฝากเงินมาให้อะไรไหม แล้วแต่วัตถุดิบก็มีมะนาวนี่แหละ
เออนี่ มี
ทำไปแล้วเหลือแค่นี้ก็เก็บไว้
มะนาวเออมีมะนาวแล้วก็ ถ้ามีมะกรูดก็
มะกรูดก็หมดไปแล้ว
มะ เออคือปักนาวกับใส่แทนมะกรูดจังสี่แม่นบ่
ใช่
มะนาวกับมะกรูด
แล้วแต่เราจะชอบกินอะไร
เออ
ค่อยก็จะ
ใช้
ของค่อยก็จะถ้ามันไม่ใช่หน้ามัน ค่อยก็จะคั้นไว้เอาน้ำมันสิ ใส่ตู้เย็นไว้เลย
อ๋อ เออ
เอากลิ่นมัน
เพื่อที่ว่าเราจะเป็นส่วนผสม
อ่า
นี้นะคะ อันนี้ก็คือถ้าพูดถึง ธุรกิจแบบในครัวเรือนก็ทำได้ไม่จำเป็นจะต้องมีโรงงานที่ยิ่งใหญ่ พูดง่ายๆผลิตด้วย handmade ของเรานี้นะคะ เป็น handmade นะคะทำด้วยมะกรูดแล้วก็มะนาวแบบนี้นะคะ ก็คือน้ำยาล้างจานกับน้ำยาถูพื้น
ล้างจาน
นี่ทำแบบนี้
ก็คือเอาน้ำมะนาวนี่แหละส่วนหนึ่งเพราะว่าอยู่ที่ออเดอร์ว่าถ้าเยอะเราก็ใช้เยอะ
เออ
ถ้าน้อยก็ใช้น้อย
เออทำตามออเดอร์
เราใช้ แมน
ไม่ต้องได้ พูดง่ายๆไม่ได้นอนทุนเนาะ
ไม่ค่ะ
เออ ไม่นอนทุน
สั่งก็ทำเลย
สั่งแล้วก็
ได้
ทำได้เงินทันที
แมน
<laughs> บรรจุภัณฑ์
อันนี้ เย็นนี้ก็จะมาบรรจุน้ำยาล้างจานอีก2กระปุก เดี๋ยวก็จะมาเอาตอนเย็นกระปุกเล็ก
เออ
35 บาทเองถูกๆได้แกลลอนไปใช้เล่นน่ารักน่ารักดิ
เออ ใช่ไหมเออ
ไป
โอเค
เร็ว
ไปส่งสินค้าแล้วนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเข้ามาดูสถานที่ผลิตแล้วนะคะ แหล่งผลิตก็ไม่จำเป็นว่าจะต้อง
ยิ่งใหญ่ใช้พื้นที่เล็กๆค่ะ
มีโรงงานอะไรไม่ต้องมีเครื่องจักรนะคะ เพราะว่าเป็นแบบ handmade
มี ถังแล้วก็ไม้สำหรับคนก็ต้องเป็นไม้ที่ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ
เออ เออเป็นไม้
มีกระบวยตัก
เออ
แล้วก็เฮ็ดในห้องน้ำ
เออดูหน่อยสิ ที่อุปกรณ์นะคะ
อันนี้ก็จะเป
อุปกร็ณ์
นไม้ อันนี้ก็เริ่มจะนั่นแล้วเพราะใช้งานหนักใช้งานมาหนัก
เออ
แบบวิถีพื้นบ้านนะคะ
เออ เออ
ไม่ต้องใช้เครื่องจักรเครื่องยนต์อะไรเราทำได้เรามีแรงเราก็ทำไป
ไม่ต้องลงทุนเยอะ
ได้ก็มีเก้าอี้นั่งตัวนึง <laughs> สำหรับคน
เออ <laughs> ลงแรงซะหน่อย
แล้วก็ถังสำหรับที่เราพักไว้รอให้เซ็ตตัวที่จะพักที่จะ นั่นอีก โอเค
ได้เงินได้ทองนะคะ ก็หอม
นี่แหละคือน้ำยา
เพราะว่าเขาเรียกว่าหวงสูตรเหมือนกัน
ถูกต้อง
<laughs> นะคะ แหล่งผลิต น้ำยาล้างจานกับน้ำยาถูพื้นนะคะ บริเวณก็ร่มรื่นนะคะ อยู่ในเมืองเลยในเมืองขอนแก่นเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ
ใช่ว่าล่ะ
วานนี่ขนาดขายเมื่อวานนี่ได้เงิน 2,000 นะคะท่านผู้ชม
2,400
2,400
ก็คนขยันย่อมหาทรัพย์ได้
เออ คนขยันหาทรัพย์ได้นะคะ
ย่อมหาทรัพย์ได้
ก็ ให้พ่อด้วยนะคะ เป็นการทำบุญ หมายถึงว่ามันจะมีบุญกฐินอะไรอย่างนี้ เป็นการต่อยอดให้กับชีวิตตัวเองนะคะ บุญกุศลก็คือ นำส่ง ให้เราได้ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ คือบุญนี่ก็คือบุญ
ใช่
นี่ก็จะพากันไปกินก๋วยเตี๋ยวโรงไม้นะคะ หลังจากที่
อ้าวก็จะมีงานงิ้วอีกแล้
ไปดู
ว
เขาเรียกว่าไปดู
เนี่ยเดี๋ยวจะมีงานงิ้ว
ธุรกิจ เล็กๆ แต่ก็ไม่เล็กนะคะ เพราะว่ามีรายได้เป็นกอบเป็นกำ ธุรกิจเล็กๆ แต่ไม่เล็กด้านรายได้อย่างแน่นอน
ทำไปเรื่อย
แล้วมันก็ยั่งยืนไง มันไม่เน่าไม่เหม็นไม่เหมือนที่ว่าเราจะขายอาหารบางที
ๆใช่ จะทำเมื่อไหร่ก็ได้อยากทำก็ทำของหมดก็รอเท่านั้นจ้ะ
ใช่ เออ แล้วถ้าพูดถึงลูกค้าเขาก็ มันเป็นส่วนที่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันนะ ถ้าพูดถึงนะ
ใช่ หมดแล้วก็สั่งใหม
เรื่องของน้ำยาล้างจานแล้วก็พวกน้ำยาถูพื้นเนี่ย
่
มีบ้านไหนที่ไม่ได้ใช้ไม่มีนะ
อืมไม่มี
มันต้อง เห็นไหมไม่ได้ลงทุนอะไรมากมาย เพราะว่ามันมีวัตถุดิบของตัวเองอยู่แล้ว แล้วถ้าพูดถึงก็ มีครูเอามาให้อยู่แล้วใช่ไหมเขารู้ว่าเราทำสิ่งเหล่านี้เขาก็
อืม
เอามาให้
เขาฝากมา
เขาคือเขาเอาใจผอเนาะ
น่าจะใช่
<laughs> เออ
มันมีบางช่วงได้มาเยอะมาก
เออ
แต่ว่าตอนนั้นยังไม่มียังไม่คิดจะขายอะไรทำอะไรก็เลยแจกมาดิ
เออ เออ
แจกบ้านโน้นบ้านนี้นั่นแหละ
เออ
รอบบ้านนั่นแหละ
เออเลยมานึกขึ้นได้ใช่ไหม
เอออยู่ว่างๆก็ทำนี้
อยู่ๆมาปิ๊งไอเดียใช่ไหม
อยู่ที่ว่า
ปิ๊ง เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆนี่เนาะ
เราทำโรงเรียนปลอดขยะเราก็เลยต้องมี
อืมโรงเรียนปลอดขยะ
กิจกรรมให้เด็กๆทำเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับทำยังไงจะได้เป็นการถนอมอาหารถนอม
อืม
ต่างๆสิ่งเหล่านี้ก็มีส่วน
เออแล้วเขาเอาไปใช้ในครัวเรือนบ้างไหมที่ว่าเราสอนการคัดแยกขยะเขาใช้อยู่ใช่ไหม
เกี่ยวข้อง ใช้ เด็กเขาก็ใช้แล้วเขาก็ล้าง
อืม
อยู่บ้านเขาก็ล้างเขาใช้แล้วเขาก็ล้าง
เออเพราะว่าทางโรงเรียนสอนให้แบบยั่งยืนเนาะไม่ได้ทำแบบเล่นๆใช่ไหมล่ะ
อ่า ไม่ให้มันติดเป็นนิสัยทำทุกวัน
อืมให้ติด ให้ติดเป็นนิสัย
จนกลับไปบ้านจนผู้ปกครองว่าเออเด็กที่บ้านกินแล้วรู้จักเก็บรู้จักทิ้งรู้จักอะไรเป็นประโยชน์อะไรทิ้งที่เป็นขยะจริงๆจริงจัง
อืม คือทางโรงเรียนทำแบบจริงจังไม่ได้ทำแบบเพื่อบางทีก็อาจจะมีการทำแบบ
ไม่ ดูเลย
คือขายผ้าเอาหน้ารอด
ไม่อะถ้าเราทำจริงๆครูทุกคนต้องเอาด้วยนะ
เออ เออเออ
ทุกคนต้องเหมือนกันเห็นปุ๊บต้องบอกเลยเด็กอะอย่าปล่อย
เออ
ถ้าปล่อยปละละเลยไปมันก็จะเป็นนิสัยที่ไม่ดีของเด็กแต่นั่นแหละเขาเรียกขยะ
อืม เออ
ขยะคือทิ้งอย่างเดียว
หมายถึงว่าอาจจะเป็นถุงพลาสติกอย่างนี้เนาะ
อ่า ถุงพลาสติกถ้ายังดีอยู่ล้าง ตากแดดได้
แล้วมานำมาใช้ใหม่ใช่ไหม
เอามาใช้ใหม่ได้ ในส่วนที่สามารถใช้ในสิ่งตัวนั้นได้
อืม อาจจะใส่สิ่งของอย่างนี้เนาะ
อืม อย่างของข่อยนี่ข่อยก็มาใส่ ทรายแมว
เออเออ
<laughs> ขี้แมว
เออโอเคเพราะว่าเราต้องการ
เออ
ที่จะช่วยเหลือ สังคม หมายถึงว่าสภาวะสังคมตอนนี้นี่ขยะล้นเมืองนะบางที่นะขยะล้นเมืองแต่อันนี้ถ้าเรามาเป็นจุดกำเนิดจุดเล็กๆของเราที่เราร่วมมือร่วมใจที่จะกำจัดขยะเนี่ย
รถ อืม
หรือว่าแยกขยะหรือว่าวิธีการจัดการขยะเนี่ยมันก็จะทำให้ การบริหารจัดการด้านขยะนี้มันก็เป็นการช่วยภาครัฐอีกแรงหนึ่ง ก่อนที่พวกเราจะนำผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานกับน้ำยาถูพื้นไปส่งในบ้านของลูกค้า พวกเราก็เลยมาแวะทานอาหารที่นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูเนื้อยายตุ่น โอ้โห ผู้คนเยอะมาก ตอนนี้เราก็มองไปรอบๆนะคะ ก็เห็นว่าคึกคักเป็นกรณีพิเศษ แม้แต่หลวงพ่อก็มาทานที่นี่ โอ้ยมันเป็นยังไงนี่ พระก็ออกมาทานอาหารกลางวันที่นี่ เราก็ว่ามันไม่ค่อยที่จะถูกวินัยสักเท่าไหร่ใช่ไหม คือมีอะไรก็ต้องทานที่วัดเนาะ ก็จะมีญาติโยมเขานำข้าวปลาอาหารไปถวายที่วัดอย่างนี้ แต่ถ้าออกมาแบบนี้เราก็ไม่ค่อยศรัทธาสักเท่าไหร่ เมื่อเรามารับประทานก๋วยเตี๋ยวกันที่นี่นี่ก็มีการนำเสนอผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานให้กับร้านอาหารแห่งนี้ด้วย แต่ด้วยความที่ว่าเจ้าของร้านเขาก็ค่อนข้างยุ่ง ก็เลยไม่ค่อยได้พูดคุยกันสักเท่าไหร่ จะได้พูดคุยก็กับคนนี้นะคะ คนที่เขาทำความสะอาดโต๊ะอาหารอะไรต่างๆ ก็เลยฝากคำพูดเอาไว้ก่อนแล้วกัน ฝากข้อความคำพูดเอาไว้กับคนที่ทำความสะอาดร้านอาหารนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาก็คงเล่าให้กันฟังเองแหละ Delivery นะคะ
ต้องเฮ็ดให้เพิ่นคือนักธุรกิจพายกระเป๋ากัน
มาส่งสินค้า เนี่ย
ลมแล้วเนี่ยระนาดบ่
นี่นะคะ
โอ้ยลมลมลมหนึ่งสามอันสอง
น้ำยาอะไรล้างจาน
น้ำยาถูพื้น
ถูพื้น
4 บาท
เอออันนี้ทดลองใช้
โอ้ยทำไมเป็น 24
ใช่ เอาเลขสวยนะ
ทำไมไม่เป็น25
ไม่เอา
อืมเขาไม่อยากชอบเลขห้าเลขไม่สวย
อ๋อเลขสวยเลขมงคลอีกใช่ไหม
เลข 4
เออ
เออ
เดี๋ยวตัดก่อน
มันน่ารักได้24
โอเค
กระป๋องแค่กระป๋องก็
คือถ้าเขาให้เหรียญ 5ก็ต้องทอน1
ไปไหนบ้างวันนี้
บาท ต้องเตรียม1
ใช่
บาทเอาไว้
ถ้าเขาไม่ให้ทอนก็ได้ตังค์ได้บาทหนึ่ง
เห็นไหม เห็นไหมแนวทางของคนที่จะ make money
เป็นเขาแถมเป็นคนซื้อแถมบอก
แวน
ใช่ไหมล่ะตัดไปเรื่อยก็ตัดหมด
ล้างจานด้วย <laughs> เพราะว่าติดใจ
ใช่ใช่ใช่
ติดใจ
โอเคเอานี้ทิ้งก่อน
เพื่อนก็เลยเอาตัวอย่างมาให้ได้ใช้ไปก่อน เพื่อที่ว่าจะได้ติดใจ
ไม่อยากรีบเร่งหลาย
บ่ได้ฟาวได้เลย
ถ้าเราไปซื้อมันเท่าไหร่
ให้เขาผสมเลย นะใช้เลยของพี่
เราไปซื้อที่ตลาดมันเท่าไหร่
น่าจะ250
อันน
เชี้พาะแกลลอนโอ้ถูกกว่าเยอะ
ถูกกว่าใช่ไหม เอาเหรอ
ถูกกว่าเยอะ
ไม่ใช่ว่าไปซื้อน่ะ120นะ
ไม่ถ้ารุ่นใหญ่กว่านี้350กูดิ
<laughs> เออ
รุ่นมันมีรุ่น10 ลิตร
ไปศึกษาการตลาดมาด้วยใช่ไหม ผู้ใดโยกคนหนึ่งค่ะ
อัน ข้างๆเดี๋ยว
ไหนหน้ามันอยู่ตรงไหน
เราต้องหาอยู่ จับเบาๆจับต้นไม้ให้
อืม
อันนี้ของบัวยัง เอาเชือกฟางมาเลย นี่
ค่ะ
จับเบาๆเด้อ
อยู่มนอยู่มน มีบัตรเสียค่ะ
ยัง
เออยังไปเดินตอนเย็น
เดี๋ยว
เอา
สิขยับมานี่ก่อน
ต้องเอาใจเจ้าของต้นไม้ขนาดหนักนะทำอะไรอยู่ก็ต้องออกมา <laughs> ออกมาดูต้นไม้
ใช่ค่ะต้องเอาใจต้น ของก่อน เนี่ยมันทำไมหลุม
ของกสิบได้เบิ่งโต๊ะมือเดียวนึงเนาะพี่นาคเนาะ
เออแมนแมนค่ะ
<laughs> เฮ้ยมา
ไม่ได้เบิ้งมือเดียวกับเอาแล้วต้นไม้
เออ
เดี๋ยวถามก่อนว่า
ไหม กินไหมกินไหมจะเลี้ยง
ไอติมเหรอ
ไอติม
โอ้ไอติมเป็นแท่ง
กินไหม
กิน
เกือบเป็นอันบ่จอดเนาะค่ะ เอา
ครับ
มันมีแบบไหนบ้าง
เผือกถั่วดำทุเรียนแมกนัมคอนเนโต้ตามป้ายมีเบิดทุกอย่างครับ
เอาถั่วยืนขึ้นลูกเอายืน
ฮัลโหล
นี
ไอศครี่ม
นะคะ มาที่นี่นะคะ มาที่บ้านพี่นาฏใช่ไหม
คุณหมอนาฏนะคะ
คุณหมอนาฏ
วันนี้เอาของมาส่งค่ะ
อันนี้คือเจ้าของวิลล่านะคะของ
ได้กินไอติมด้วยนะคะเนี่ย
วิลล่าที่
พูวิลล่าค่ะ
พูวิลล่า ชื่อว่าพูวิลล่า
หนูไม่กินนะคะ
ราคาต่ำสุดคือ
ทำไม 4.9
4.9 นะคะ พูดง่ายๆก็คือ5นั่นแหละเนาะ
ค่ะ
5 ล้านนะคะ ไม่ใช่ธรรมดานะคะ เป็นนักธุรกิจ
ลดให้100,000เลยนะคะนั่น
ผู้หญิงเราเก่งเนาะ นี่ก็คือนักธุรกิจ
ผู้หญิงทำได้ทุกอย่างเนาะ
ระดับ ระดับที่ว่าสร้างบ้าน
อันนี้ก็ทำได้นะเนี่ย
อันนี้ก็นักธุรกิจเนี่ย
อันนี้เก่งมาก
อันนี้แบบเพื่อนหากิน
อันนี้เป็นผอเลยนั่นเนี่ยมาทำเนี่ย
คือแบบได้เงินแบบ
ทำได้ทุกชนิดเลย
ยั่งยืนแบบตลอดไม่ต้องลงทุนเยอะเนาะคือแบบ
ค่ะ
ทำได้เลย ไม่ต้อง
สั่งปุ๊บทำให้เลย
รอเวลา เศรษฐีที่เพิ่นมาซื้อที่เอาไว้ใช่ไหม
สาธุนี่แหละค่ะไปเมืองนอกมา
เนี่ยนี่แหละเศรษฐีนะคะ ซื้อไว้ กี่ไร่นะคะ คุณพ่อตอนนั้น
อ๋อ
43 จุดกว่า
43 ไร่เดี๋ยวนี้
โอ้ยตอนนี้ลูกมาต่อตีนต่อมือมาสั่งบ้าน สุดยอดสุดยอด
มีเงินมีทองพากันไม่ซื้ออยู่น้ำกันเนี่ยนะเป็นหมู่เป็นพวก
โอ้ยขายให้ถึกๆเนี่ย
ถูกว่าถูกลอตเตอรี่กัน
นะ
เก็บไว้ ถ้าสั่งรอบหน้าลดราคา
โอเค
เอามาแลก
โอเคโอเค thank you
ก็เหลื อ 145 บาท
เราก็ได้มาเห็นการทำธุรกิจแบบไม่ขายฝัน และก็เป็นธุรกิจที่ยั่งยืน เพราะว่าสิ่งที่ทำนี่ก็คือ ผู้คนต้องใช้ในครัวเรือนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาล้างจานหรือว่าน้ำยาถูพื้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่สร้างเงินสร้างรายได้ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเอาไป เป็นแนวคิดในการทำธุรกิจให้กับตัวเองได้นะคะ วันนี้บุญญาภาพินิจพลก็ขอ ขอบพระคุณทุกการรับฟังรับชม แล้วก็ขอพูดคำว่า Thank you for watching and subscribing. See you later. Goodbye. Bye bye. สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามบุญญาภาพินิจพลไว้หน่อยนะคะ